ไม่เอาแอมเบอร์ แฟนคลับนับล้านขอให้ปลดแอมเบอร์เฮิร์ดออกจาก Aquaman สอง บันเทิงเทศสวัสดีครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแทบจะวันเว้นวันสำหรับคดีการฟ้องร้องระหว่างจอห์นนี่เดปป์และแอมเบอร์เฮิร์ดที่หนุ่มจอห์นนี่เดปป์เรียกค่าเสียหายถึง ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ในข้อหาเขียนบทความลงสื่อที่สร้างความเสียหายให้กับเขาอย่างหนัก จนถูกถอดออกจากงานมากมาย ล่าสุดจอห์นนี่เดปป์ได้กดติดตามเจสันโมโมอาพระเอกหนังเรื่อง Aquaman ที่เล่นคู่กับแอมเบอร์เฮิร์ดซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าจอห์นนี่เดปป์อาจจะขอคำปรึกษาในเรื่องนิสัยส่วนตัวของแอมเบอร์ที่เขาไม่รู้ ทั้งยังมีข่าวลือกันว่าพระเอกหนุ่มเจสันก็ไม่ปลื้มนิสัยของแอมเบอร์สักเท่าไหร่ด้วย งานนี้บรรดาแฟนๆไม่รอช้า พากันลงชื่อในแคมเปญขอให้ถอดแอมเบอร์เฮิร์ดออกจากภาพยนตร์เรื่อง Aquaman สอง ซึ่งในเหตุการณ์นี้มีคนลงชื่อเห็นด้วยเกือบ สอง ล้านคน และคาดว่าจะพุ่งสูงขึ้นอีก จนกลายเป็นแคมเปญที่มีคนลงชื่อเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของเว็บไซต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ สวัสดีครับ